Toyota RAV4 รุ่นปี 2026 กลับมาอีกครั้งพร้อมการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่มองหารถ SUV อเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ทุกวันและตอบโจทย์การเดินทางทุกรูปแบบ ตั้งแต่การขับในเมืองไปจนถึงการออกทริปต่างจังหวัด ดีไซน์โดยรวมยังคงความแข็งแกร่งในแบบฉบับของ RAV4 แต่เสริมความทันสมัยให้ดูพรีเมียมและสปอร์ตมากขึ้น ตั้งแต่แรกเห็นก็ให้ความรู้สึกถึงความพร้อมในการลุยและความมั่นใจในการขับขี่ ด้านการออกแบบภายนอก Toyota RAV4 2026 มาพร้อมเส้นสายที่คมชัดขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันกว่าเดิม ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในเวลากลางวัน กันชนหน้าและหลังถูกปรับให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่ง และยังคงมีระยะความสูงจากพื้นถนนที่เหมาะกับการใช้งานหลากหลายสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางขรุขระเล็กน้อยก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้น วัสดุภายในดูพรีเมียมขึ้นเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี นั่งสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแสดงผลชัดเจนใช้งานง่ายแผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลครบถ้วน พื้นที่ภายในกว้างขวาง โดยเฉพาะเบาะหลังและพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะกับครอบครัวหรือคนที่ต้องการพื้นที่ใช้งานเยอะ ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota RAV4 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถง่ายและปลอดภัยมากขึ้น เรื่องสมรรถนะ RAV4 รุ่นใหม่นี้คาดว่าจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ไฮบริดและอาจรวมถึงปลั๊กอินไฮบริดสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การขับขี่ให้ความนุ่มนวลการตอบสนองของพวงมาลัยแม่นยำระบบช่วงล่างปรับจูนมาให้เหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ขับในเมืองก็สบายออกทางไกลก็มั่นคง อัตราการประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดเด่นสำคัญ โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว พร้อมทั้งลดการปล่อยไอเสียเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่ใส่ใจทั้งความคุ้มค่าและสิ่งแวดล้อม เสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกเก็บได้ดี ทำให้การเดินทางเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทย คาดว่า Toyota RAV4 2026 จะอยู่ในช่วงที่แข่งขันได้กับรถ SUV ระดับเดียวกันโดยมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบประมาณและการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับใช้งานทั่วไป หรือรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยออปชันและเทคโนโลยีครบครัน โดยรวมแล้ว Toyota RAV4 ปี 2026 เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและสมรรถนะเหมาะสำหรับคนที่มองหารถคันเดียวที่ใช้งานได้รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการขับไปทำงานท่องเที่ยวกับครอบครัวหรือใช้ในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหา SUV ที่เชื่อถือได้และคุ้มค่า RAV4 รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน